ครับ
ครับสวัสดีทักทายไปยัง เอฟ ซี พี่น้องคนหักควาย ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่บ้านเฮาครับอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับเมื่อนี้บ่ทนอยู่ที่โชคนาทองฟาร์ม นะครับอยู่บ้านสมดี ตำบลบ้านโป่ง อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามา ชมแม่พันธุ์ควายงามแล้วก็มาเปิดราคาให้พี่น้องไปพัฒนาต่อ นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตมาทักทายครับพี่ยุทธครับพี่ยุทธสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ต้น
ครับพี่ยุทธพ่อกันอีกแล้วครับ
ครับผม
แนะนำทักทายพี่น้องกันนะครับพิกัดติดตั้งเบอร์โทรครับ
<laughs> ครับผมกับ ยุทธครับโชคหน้าท่องฟาร์ม พิกัดกับบ้านสมดีครับ ตำบลบ้านโป่งอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรเฮานี่ครับ
ครับ
หมายเลขโทรกับศูนย์หกสองครับหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้าห้าครับผม
ครับศูนย์หกสองหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้าห้า
ครับผม
นะครับมาเท่านี้ คลิปนี้ก็เปิดราคาพี่น้องไปพัฒนาเนาะ
แม่นครับ
ครับตัวนี้เป็นคืองามเลยครับได้มั่งได้นอตัวนี้ครับตัวนี้
<laughs> ควายผู้เฒ่าครับเพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยง
อ๋อครับผม
เอามา ซอยเพิ่นเอามาก็เลย เลี้ยงไว้อยู่นำผมสิสองเดือนแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ตัวนี้เฮากาสิเปิดราคาเนาะ
ครับ
แบ่งให้พี่น้องเราไปพัฒนาต่อ
แม่นครับเพราะว่า
นะครับ
ทับผ่านผ่านรอบแล้ว อาจจะติดแล้ว
โอ้ก็พอได้ครับ
เก้าเจริญครับ
อ๋อกับเก่าเจริญผ่านรอบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับผม
ผ่านรอบวันวันวันที่สองเมื่อกี้ครับ
ครับ ในเรื่องของเราก่อเพิ่นครับแม่นี่เพิ่นเป็นสายใดครับ
เป็นลูกกรมปศุสัตว์นี่ครับ
อ๋อลูกกลมเนาะ
ว่ามักลูกกรมปศุสัตว์ครับ
ครับ อายุเพิ่นครับ
อายุ สามปีน้อยๆครับเพราะว่าแขวคู่สอง หัวกะล่อนข้างเดียว
โอ้แถวสองหากะลนเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับผม โอ้แต่ว่าหน้าตาเพิ่นสวยครับขนาดเลยครับพี่ยุทธ
งามอยู่ครับพี่ต้น
สวยเนาะ
อัตลักษณ์มาดี
เก่งไม่ร้อยสวยอัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับพี่ยุทธมึง
กล้วยกล้วยมีตระกูลอยู่
ครับผมสูงลาดไปได้ครับพี่ยุทธ
สูงตอนนี้ร้อยสี่สิบครับ
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบโอ้
ครับ บวกลบครับ
ครับบวกลบเนาะ
แมนครับ
คือรับประกันความสูง
แมนครับแมน
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับผม
นะครับว่าตามนี้ครับพี่น้องครับ
ครับ
โอ้แข้งขาดีครับ เอิ้มมะพร้าวใหญ่อัตลักษณ์ชัดเจน
แข้งขาดีแข้งขาดีแฮะกล้วยแมน
ครับที่สำคัญคือเนี่ยครับหน้าตาเพิ่น
ครับ
สวยครับพี่ยุทธครับหน้าตาเพิ่นสวย
หน้าสวย ครับ
ครับหน้าทางดังคม
ครับ
ครับ เบิ่งถ่ายเพิ่นครับไปเท่านี้ครับ
ท้ายเปิดไผ่ใหญ่ดีครับ
ถ่ายเปิดถ่ายใหญ่เนาะ
คันได้น้ำเลี้ยงอีกจักหน่อยนี่บ่บ่เป็นแบบนี้พี่ต้น
นะครับ อ๋อครับผม
คันติดท้องขึ้นมานี่ก็อ้วนปึกนี่บ่บ่เป็นแนวนี้ครับ
เบิ่งถ่ายเพิ่น โอ้เนี่ยครับจิ้มจิ้มเพิ่นหน่อยหรือว่าลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า
ครับ
ควายที่จะจ่ายลูกส่งลูกได้ดีนะครับจิ้มน้อยๆนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
จากปราชญ์จากเซียนหลายท่านเพิ่นแนะนำมาครับ
ครับ
ถ่ายเพิ่นก็หนาดีนะครับ
ครับ
พี่ยุทธนะ
เอือบักพร้าวใหญ่
เรื่องมะพร้าวใหญ่
ที่สำคัญแข้งขาดีแหละครับควายสิสูงได้อีกหลายอยู่พี่ต้น
ครับผม ครับเนี่ยครับ
เพราะว่าเพิ่งสามปีนึงเบิดความสูงก็เจ็ดปี
ครับ
ควายก็มีตระกูลพร้อม
ครับ
ข้อนี่ใหญ่ครับข้อใหญ่ข้อตัน
ครับ ข้อใหญ่ข้อ ข้อตันเบิ่งเบิ่งข้อเพิ่นพับเป็น
ครับ
มันมาเป็นลันๆเลยนะครับพี่น้องเบิ่งข้อเพิ่นนะครับ
ควายเพิ่งลูกแรกครับลูกสองในท้องให้
ลูกสองในท้อง
ไปรุ่นครับไปรุ่นเอาแต่ว่าผ่านแล้วล่ะครับรอบหนึ่ง
ครับ ผ่านรอบแล้วเนาะ
ผมว่าบ่มีปัญหาดอก
ครับ
ครับ
แต่ว่าลูกตัวแรกเพิ่นนี่อยู่อยู่นี่แหละเนาะ
อยู่นี่ครับ
ติดติดมาเลยนะครับลูก
ไปใส่ละ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเข้าไปในคอกแล้ว
ลูก
เดี๋ยวค่อยให้น้องเพิ่น
ลูกเก้าเจริญเหมือนกันครับต้น
เอาลูกเก่าเจริญจักเดือนแล้วครับพี่หยศ
ลูกชาย แม่นครับ แข้งขาดีกัน
ครับจักจักเดือนแล้วครับลูก
ลูกนี่สี่เดือนครับ
ตัวแรก สี่เดือน
ครับ
ครับเป็นทายาทของเก่าเจริญ
แม่นครับในท้องก็ทับเก้าเจริญไว้
แต่ว่าเป็น แต่ว่าเป็นตัวผู้เนาะ
ครับผม
ครับ ตัวนี้ไปเถอะพี่น้องเห็นความงามแล้วอยากได้ไปพัฒนาตัวนี้เขาเปิดเวลาไปนะครับพี่ยุทธครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้แสนสี่เก้าพันครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ครับราคานี่เฉพาะแม่ก็คุ้มแล้วผมว่า
ใช่ว่าแม่กับคุ้มแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
<laughs> ถือว่าราคานี่ก็หาใช้ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับ ว่าเพิ่นได้ความงามพร้อมนะครับควายก็ถือว่าตัวนี้ก็พัฒนามาแล้ว นะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อโตเพิ่น
เล็บงามครับ
ลำตัวลำคิงเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งเล็บเพิ่นครับพี่ยุทธครับ เล็บเล็บงามดีเนาะเล็บกระโปเล็บกระลาขอบนะครับนี่ครับ
ครับเล็บงาม เออบักพร้าวใหญ่
นี่ครับ
กล้วยมีเราครับกล้วยพัฒนามาแล้ว
ครับ
ครับลูกกลมกัน ผมก็ว่ามีแต่พอพันธุ์ดีๆครับกรมปศุสัตว์
ครับผม นิสัยดีหูเชื่องนะครับพี่ยุทธนะ
แม่นครับแม่น
กินเก่ง
กินดีครับ
กินดี
ครับ
หัวอาหารมันกิน
มาอยู่น้ำผมผอมกว่านี้ตอน
ครับหัวอาหารมันกินได้ป่ะครับกินเป็นป่ะ
ยังยังครับยัง
ยังเนาะ
<laughs> ยังครับ
เพราะว่าตอนนี้อ่ากินกินแต่หญ้าเขียวฟางแห้ง
ครับ เพราะว่าตอนนั้นผมให้เขาติดท้องก่อน กำลังสิเริ่มหัดครับ
อ๋อ ครับผมให้ติดต่อ
นี่ก็ ผมว่าติดแล้วล่ะท้อง
ครับ
แต่ว่าก็ก็ไปรุ่นเอาครับ
ครับ
ครับรุ่นรอบสองเอาเพราะว่ารอบแรกผ่านแล้ว
ครับผม
ครับ
รับประกันความงามคือรับประกันบ่มีแต่มีเนาะพี่ยุทธเนาะ
บ่มีครับรับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
อืม ยางขาปะโถขาปะถอนนะครับพี่ยุทธลองลองจูงยางโชว์ให้พี่น้องเข้ามารับชมนะครับพี่ยุทธ
โอ้ย <laughs> บ่มีแล้วครับ
<laughs> เอาออกแบบให้พี่น้องเห็นชัดเจนเลย
ครับ
<laughs> นะครับ ประเดี๋ยวจะทางไก่ขี่รถมาสองสามร้อยกิโลห้าร้อยกิโลมาเนี่ย
<laughs>
สิว่าบ่โทษนะ
เออคันขาทกขาถอนตืมค่ารถให้พร้อมพู้นแหล้วครับ <laughs> ครับผม
ครับผมอันนี้คือชัดเจนนะครับพี่น้องครับแต่ว่า พี่ยุทธคุยกับบ่โทษแล้วว่า อยากให้มาเบิ่งตัวจริงอยู่ฟาร์มเฮา
ครับแม่นแม่นครับ
นะครับสำคัญในการซื้อขายครับพี่น้องครับ
อยากเน้นเน้นเน้นเบิ่งตัวจริงครับ
เน้นเบิ่งตัวจริง
บ่ได้ว่าต้มตั๋วกัน
ครับผม
ครับ
เนี่ยครับ งามครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็มอบไปเป็นแม่เขาแม่หลักแม่บอกเข้าหรือว่า นำไปพัฒนาต่อได้
ใหญ่ขึ้นอีกหลายครับใหญ่ขึ้นอีกหลายควายเพิ่งสาม
นะครับ นี่กันอีกหลาย สวยครับพี่ยุทธครับหน้าตาเพิ่นครับเห็นที่แรกนี่คือสะดุดตาเลยว่าเถอะนี่
สามปี ครับ
หน้าตาสวยครับนี่ครับ
เบิ่งเอิกบักพร้าวครับพี่นนท์
เป็นมะพร้าวงาม ว่าไงคือเอิกเอิกใหญ่ลายกว้างครับลายกว้างดี
เอิกใหญ่เลยกว้าง
ครับ
ที่สำคัญคือท้ายครับ
ถ่ายพร้อมครับ
ท้ายใหญ่
ถ่ายใหญ่ถ่ายเปิดดีแล้วก็จิ้มเพิ่น
ท้ายใหญ่ท้ายเปิด
สวยดี นี่ครับ นี่ครับเบิ่งถ่ายเพิ่น นะครับ ราคานี่ก็ต่อรองกันได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน
บ่ ครับบ่คำใดคำนั้นครับ
บาท ต่อรองกันได้
คุ้มครับเฉพาะแม่ก็คุ้มแล้วความสูงระดับนี้ทุกมื้อนี้หาหายากแล้วครับ
แล้วพ่อแม่ก็คุ้มแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไปเทื่อนี้เขาสิพาไปเบิ่งลูกชายเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวสิจูงแม่เพิ่นไปหาลูกชายเพราะว่าลูกชายเพิ่นเข้าไปในคอกแล้ว
แม่น
นะครับเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งตามมาเบิ่งลูกชายเพิ่น
ครับ
ว่าราคาเดี๋ยวเขาจะเปิดโคมแม่ลูก
แม่นครับแม่ลูกครับบ่ได้เปิดแต่แม่ครับแม่ลูกครับ
ครับแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับบ่ได้เปิดแต่แม่เด้อ
ครับ
เดี๋ยวตามมาเบิ่งลูกชายเพิ่นครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่ยุทธจะพาไปหาแม่ไปหาลูกเพิ่นละ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในคอกเขาเลยครับ
เอาลูกไป
นี่ก็เป็นโชคนาทองฟาร์มนะครับ ฟาร์มใหม่คอกใหม่แต่ว่า รอเปิดฟาร์มเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ
นี่พี่ทนลูกชายครับ
นี่ครับพี่น้องลูกชาย วัยสี่เดือนนะครับ
สี่เดือนครับเข้าเจริญ
เก่าเจริญส่วนสูงส่วนสูงในบัตรบ่ครับพี่ยุทธ
แข้งขา ก็น่าจะประมาณเกือบร้อยเศร้าอยู่ครับ
เกือบร้อยเศร้าอยู่เนาะเนี่ยครับพี่น้องครับ
ครับแต่แข้งขาดีแห้งครับ
อืมเบ้อสันคอเพิ่นใหญ่นะครับตัวนี้ก็ได้
ครับ
ครับเขาเปิดดีครับ
หน้าหน้าเขาก็ใหญ่
หน้าเขาเปิดดีครับหน้าใหญ่หน้าผากใหญ่
ครับ
กว้างดีครับ ลำตัวดีครับตัวนี้ครับ
ครับ
ไปหาแม่ลูกไปหาแม่ลูกไป
เพิ่งได้กินหญ้า
นี่ครับ
มาตอนนั้นผอมหลาย
ไปละ นี่ครับ กกหางเพิ่นก็ใหญ่ดีครับลูกชาย กับทายาทเก้าเจริญวัยสี่เดือนครับตัวนี้เปิดโคมแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ไปลูกไปเขาคอกไล่ลูกไป
เอาลูกมา
ไปไป โอเคครับผม ไปเต้นี่หลังจากที่เบิ้งซื้อยังก่อนนะครับแม่เนี่ย
ไอ้แม่ แม่สวยครับ
แม่สวยเนาะหลัง
ตั้งชื่อว่าแม่สวย
หลังจากที่เบิ้งแม่สวยกับลูกแล้วลูกชายเพิ่นนะครับพี่ยุทธ
ครับ
มีโชว์อีกบ่พอพันธุ์เฮาบ่
มีมีโชว์ครับ
มีเนาะ
ครับตัวที่เดินสนามครับ
ที่เดินสนาม กับหลังจากที่เปิดราคาแม่สวยแล้วนะครับพี่น้องนี่ก็ พาพี่น้องเข้ามาอัปเดตพอพันธุ์ควายงามดาวรุ่งเฮาครับอีกตัวหนึงครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ก็โอ้หน้าตาหล่อครับ แข้งขาใหญ่ขนาดเลยครับ ครับเดี๋ยวให้พี่ยุทธแนะนำเพิ่นครับอัปเดตครับพี่ยุทธแนะนำพี่น้องนะครับเพิ่นซื้อยังก่อนนะครับตัวนี้
ไอ้เบิ่มหน้าท้องครับตัวนี้
เจ้าเบิ้มนาทองครับ
ครับ
อัปเดตเราก่อเพิ่นอีกรอบนึงครับ
แม่ก็ สายเพชรอุดรครับ แม่สายเพชรอุดรแม่พารวย
เนี่ยสายเพชรอุดร
พ่อเบิ่มพันล้านครับ
โอ้เบิ้ง อายุครับ
อายุตอนนี้จะเข้าปีสี่เดือนครับ
หนึ่งปีกับสี่เดือนส่วนสูงเพิ่นครับ
ส่วนสูงเดือนนี้ร้อยสามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปดเนาะ
ครับ
บัตรล่าสุดบางยานี่ก่อนก่อนเข้าคลิป
แม่นครับ <laughs> เมื่อกี้
<laughs> ก่อนเข้าคลิปเข้ารายการเท่า นะครับ ตอนนี้ ผลงานที่ว่าเข้าสนามเพิ่นเคยเข้าสนามไหมเนาะ
ครับสี่สนามครับ
เคย โอ้สี่สนาม
ครับ
เป็นไงนะครับพี่ยศผลงานเพิ่น
สนามแรกตอนอายุ สิบเอ็ดเดือนอยู่ทุ่งฝนนั่นตกรอบแรกครับ
ตัวรอบแรก
ครับสนามสอง
ครับผม ครับ
ต่อมาอยู่หนองหานเข้ารอบสิบตัวครับ
ครับ โอ้
แล้วก็สนามใหญ่หนองบัวลำพู สนามประกวดแกรนด์แชมป์ครับ
ครับ
เข้ารอบเข้ารอบสิบแปดตัว
โอ้
ครับแล้วก็ล่าสุดสนามอำเภอเพ็ญ
ครับ
เข้ารอบสิบตัวกันครับ
อยู่อำเภอเพ็ญก็โอ้ค่อยเข้าไปประกวดหลายเนาะพี่ยุทธเนาะ
โอ้แต่ละสนามสี่สิบขึ้น
สี่สิบขึ้นไปเลยเนาะ
<laughs> แม่นครับ
เข้ารอบสิบโต
ครับสนามหนองหานนี่สี่สิบสองตัว
สุดท้าย ครับ
อยู่งานใหญ่ไอ้หนองบัวลำพูนี่ สี่สิบสี่ตัวครับ
โอ้
สี่สิบสี่ตัว แล้วเมื่อกี้ก็สี่สิบสี่คือกัน
ถือว่าเขา ครับ
ครับอยู่งานอำเภอเพ็ญสี่สิบสี่คือกัน
ถือว่าว่าง่ายอาจสิ บ่สู้กับควายที่เพิ่นอายุหลายกว่าเฮาเนาะ
อายุหลายครับแล้วก็
เพราะว่าเฮา
ราคาครับสูง <laughs> ราคา
ครับผม
ราคาสูง
ความสูงอาจสิสู้เขาเจ้าบ่ได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็เอาไปย่างหาประสบการณ์นะพี่ยศนะ
แม่นครับ
ครับผม
แต่ก็น็อกควายเงินล้านเพิ่นหลายตัว
แม่นบ่ <laughs> โอ้แต่ว่า
แม่น
ต้องให้พี่ยุทธไอ้ แจ้งพี่น้องเฮาจุดเด่นลักษณะเด่นที่พี่ยุทธมักเพิ่นครับเจ้า เบิ่มหน้าทองเฮานี่ล่ะ
เด่นผมก็ว่าหน้าตาครับ
เดี๋ยวบนเบิ่ง
ควายตัวนี้คือ เซียนเพิ่นก็ว่าเบิ่งเบิ่งแล้วมันแล้วนะ
ครับ
พี่ต้น เบิ่งแล้วจบเบิ่งแล้วแล้ว
ครับ
หน้าหน้าตาหล่อ
นะ
หน้าเขาใหญ่เอื้อกบักพร้าวใหญ่แข้งขาใหญ่
ครับ
หางยาว หางยาว
หางยาวหางลามนะเป็นพุ่มเป็นพัว
หางลามครับ คันแม่นได้อายุนี่ผมว่า
ครับ
ลากขี้ดินหมดแล้วหาง
นี่ครับเบิ่งแข้งขาเพิ่นครับแข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่ครับ
ครับ แล้วก็ครับ หางหางลามเป็นพัวเลย
ครับ
นะครับท้ายหนาดีขนาดครับพี่ยศ
ถ่ายใหญ่ครับ
ท้ายหนาท้ายใหญ่ท้ายลึกขนาดเลยครับโอ้
สไตล์เบิ่มครับ
แม่
ลงโตอยู่ครับตัวนี้ขาด ขาดอายุอีกนิดเดียวครับ
ครับผม
คันปลายปีนี่คัน ช่วงสูงบ่เกินนี่ผมว่ามีลุ้นเลยล่ะ
ครับ มีหลุนเลยเนาะ
แม่นครับ
ครับอัตรารอขนาดเลย เมืองครับทานี่ ตานกเป็ดน้ำเนาะ
แม่นครับ
ตาแต้มชัดเจนอัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับพี่ยศครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
นี่ครับ รอรอครับอนาคตไกล
ครับ
นะครับน่าจะเห็นเพิ่นในสนามเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ถ้ามีสนามเปิด
ครับ บ่ได้ ไปก่อน <laughs>
แม่นบ่แต่ว่าพี่น้องชมคลิปเป็นคลิปแล้วตัวตัวนี้พี่ยุทธ ไปเทื่อพี่น้องอยากได้ไปพัฒนาไปคุ้มฝูงเป็นพ่อพันธุ์เฮา
ครับ
ครับเฮาเฮาเฮาแบ่งพี่น้องกันบ่
ก็คันเอาไปประกวดนี่คันเอาไปต่อนี่ คือไปเลี้ยงแล้วดีกว่าอยู่นี่ผมก็อยากให้ไปต่ออยู่ครับเพราะว่า
ครับ
ควายอนาคตมันไปไกลอยู่ตัวนี้
ครับ
เพราะว่าอยู่งานหนองหานเมื่อกี้ก็
อืม
มันมันติดกันอยู่อยู่แสนหนึ่ง
ครับ
เพิ่นให้ผมแล้วหกแสน
โอ
มันค่ากันอยู่แสนหนึ่งครับ
้ ครับ
ตอนนี้
โอ้แสดงว่างานหนองหานสองสามเดือนที่แล้ว
แม่นครับไอ้งานก่อนงานอำเภอเพ็ญนี่ครับ
ครับ เพิ่นให้เพิ่นให้แล้ว
เขาให้แล้วเขา หกแสนครับตอนนี้
หกแสน
ครับจะโอนกันแล้วแต่ว่า พ่อเรา เอาควายขึ้นรถก่อน <laughs> แม่นครับมันติดกันอยู่แสนหนึ่ง
แม่นบ่ แม่นบ่
พ่อเราบ่ทันได้
อ๋อพ่ออยากได้เจ็ดบ่
แม่นครับ ก็เลยค่ากันอยู่แสนหนึ่ง
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ยังยังเจ็ดคือเก่าบ่หรือว่าขยับขึ้นไปแล้วครับหรือหรือหรือค่อยคุยกัน
ก็ ก็จั่งคุยกันครับ
ค่อยคุยกันเนาะ
ก็บ่หลายดอกครับเกินไปบ่หลาย
เพราะว่ามันมันห่างกันสองสองสามเดือนแล้วเนาะ
แม่นครับ
มือมืองานประกวดเท่ากับผ่านมา
เพราะว่ามัน มันมันก็ผ่านมา
แต่ว่ากับบ่แน่ดอกเนาะถ้าฮักแพงแบ่งปันเนาะพี่พี่ยุทธเนาะ
ผ่าน แม่นแม่นครับคันมาก็
เออ <laughs> ครับ
ซื้อเหล้ามานำก็บ่ยากดอกครับ <laughs> แม่น
บ่อยากแล้วมาครับ แต่ว่าถ้าได้มานี่แล้วบ่ให้กลับง่ายเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นแม่นครับ
กินข้าวกินน้ำนำกันอยู่พี่ละ
ต้องค่ำครับจั่งกลับครับ
<laughs> ต้องกำไปกลับ มื้อนี้จะได้กลับตอนได้บ่ว่าทนก็ได้
<laughs>
<laughs> ครับ ให้มันม่วนกัน
เพราะเจ้าของคอกมักกิน
ครับผม ครับมีหยังก็เรียกว่า มิตรภาพของคนฮักควายของคนเลี้ยงควายครับพี่น้องครับ
แม่นแม่นครับแม่นครับ มาครับผมเว้าบ่ยากครับ
ไปมาหาสู่กัน ครับ
บ่ยาก
เรียกว่าควายอยากจะพัฒนาก็ฮักแพงแบ่งปัน
ครับผมอยากให้ไปเดินสนามก่อนตัวนี้
ครับ
เพราะว่าอนาคตมันบ่อยู่ส่ำนี้เพิ่งเทิงพ่อกับแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
อืม ครับผม
ผมบ่ได้ลงมาเฮ็ดเองอะนะ
ครับ
ครับผมก็ติดงานบ่ได้ลงมาเฮ็ดเอง
อืม ครับ
บ่ได้ลงมาเฮ็ดเองช่วงนี้มันก็อยากนั่นอยู่
ครับผม
อยากยากอยู่พ่อกับแม่ควายก็หลายตัว
โอ้หน้าตารอครับพี่ยุทธครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเทนให้พี่ยุทธย่างจูงโชว์ พี่น้องเรารับชมนะครับพี่ยุทธครับ
ครับ หูแห้งตัวนี้
ความรอ ฮู้ฮู้ครับ
มือมืองานอำเภอเพ็ญนี่จุง จุงแห่กันหลอนนำครับนี่
แม่นบ่
<laughs> ก่อนเข้าสนามจุงแห่กันหลอนก่อน
ครับบ่าวโทนก็ได้ไปร่วมงานอยู่ครับมืออำเภอเพ็ญโอ้ม่วนหลายครับมื้อนั้นก็ได้
ครับ บ่บ่มีตื่นบ่มีหยังขนาดสนามแรก ก็ตอนนั้นก็
ครับ
นั่นเชื่องหลายหูหลาย
เชื่องฮู้ครับ
ครับ
ตัวนี้
คนแห่กันหลอนนี่ย่างไปนำก้นเลยนี่ <laughs>
ครับ อนาคตไกลเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ
ครับ
พี่น้องอยากมาชมมาเล่นมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้ครับโชคนาทองฟาร์มอยู่บ้าน สมดีครับตำบลบ้านโป่งอำเภอศรีธาตุอุดรธานี นะครับห่างจากกลุ่มพะว่า บ่ไกลครับสิบเจ็ดโล
สิบเจ็ดโลครับ แม่นครับห่างจากศรีธาตุสิบสองโลก่อนฮอดศรีธาตุ
ก่อน ก่อนขอดศรีธาตุเนาะครับก่อนขอดศรีธาตุสิบสองโล
ครับอยู่กึ่งกลางครับอยู่กึ่งกลาง
ครับอยู่กึ่งกลางเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
มาเส้นบ้านสามขานี่แหละนะครับ
แม่นครับ
แวะ ไปมาหาสู่ครับมาชมมาแลกเปลี่ยนมาเบิ่งควายงามเฮา ครับฟาร์มนี้ก็
คันรู้จักคอกพ่อเสมียนก็อยู่ใกล้กันนะครับ
ถือว่า ครับอยู่ใกล้กันกับพ่อเมียเนาะ
แม่นครับห่างกันสองโล
ครับ โอเคไปทีนี้เดี๋ยวให้พี่ยุทธฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเท่านะครับ
ครับ
เรื่องของการพัฒนาควายไทยเฮานี่แหละ
ครับ
มือเก่ามือใหม่ก็ดีครับฝากฝากนะครับสุดท้ายครับ
ครับตอนนี้ก็ โอ้วงการควายก็ไปไกลเนาะต้น ไปไกลแล้วก็ ผมว่า อนาคตนี่ คือจั่งศึกษาหลายๆ เพิ่นเว้ากันเนาะครับ อยู่ในสนามประกวดนี่มีมีแต่มูลค่าที่สูงขึ้น เพราะว่ามันนำเข้าบ่ได้ควายไทย ควายไทยก็อยู่ในไทย นำเข้าจากต่างประเทศบ่ได้
ครับ
ครับ แต่ว่าพี่น้องผู้มี ทุนบ่หลายก็ซื้อไปพัฒนาเอาครับ พ่อพันธุ์ที่ว่าดังๆเราก็ใส่พ่อพันธุ์เอา
ครับ
ปล่อยพัฒนาไปครับ
ครับ ตามงบ ตามทุนตามกำลังที่เรามีเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับแต่ว่า
พัฒนาไปเรื่อยๆ
ซื้อควายนี่บ่บ่มีขาดทุนครับ
ครับบ่มีขาดทุนนะครับ
ฝากไว้ธนาคารนี่แสนหนึ่งดอกเบี้ยปีหนึ่งบ่ถึงห้าพันครับ
ครับ
แต่ซื้อควายนี่ การันตีได้เลยแสนหนึ่งนี่ ต้องได้แหละครับปีหนึ่งนี่สองสามหมื่นนี่กำไร
ครับ ครับผม
ครับ
จังใดก็ฝากพี่น้องเฮาครับ แล้วก็ฝากติดตามโชคนาทองฟาร์มแล้วก็ฝากติดตามเจ้าเบิ้มนาทอง
แม่นคันบ่
<laughs> ได้เจอกันเนี่ย
คันบ่ไปอยู่ทางอื่นก่อน
คันกันบ่แบ่งให้พี่น้องเอาไปพัฒนาก่อนเนาะ
แม่นครับ
ครับถ้าว่าพี่น้องสนใจก็ถามให้ได้เด้อครับพี่ยุทธเพิ่นก็ว่า
ครับ
คุยกัน ให้คะแนนถึกใจก็แบ่งครับแบ่งไปพัฒนาต่อได้
คุยกัน คุยกันคุยกันคุยกันได้ครับ
คุยกันได้ครับ
แต่ว่าให้เลี้ยงไปเลี้ยงดีอีหลี
ครับผม
เพราะว่าแพงหลาย
แพงหลายหักหลายตอนนี้เนาะ
ฮักหลายครับ
ครับ
เพราะว่าเกิดจากลูกคอกเจ้าของเลย
ครับผม
ครับ ครับเอง
แม่เพิ่นก็อยู่นี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่ก็อยู่นี่ใกล้ใกล้คลอดแล้วครับแม่ก็เลย
เกิดจากลูกคอกเองเลย ครับ
แม่ก็ท้องได้
นี่ครับหูแห้งหลายครับพี่น้องครับ
ครับ
เอิกใจไหลกวางดีครับ สุดท้ายครับเบอร์นี้บ่าวโทนคนโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะกะขอบคุณพี่ยุทธหลายๆขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่ทน
ที่อนุญาตให้เยี่ยมชมเปิดราคาแล้วก็อัปเดตพ่อพันธุ์ดาวรุ่งเฮาให้พี่น้องเฮารับชม
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
นะครับผ่านช่องบ่าวโทนครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ
ครับ
พี่น้องสนใจอยากให้บ่าวโทนไปเปิดตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เปิดฟาร์มเปิดราคา
ครับ
ก็ติดต่อบ่าวโทนมาได้ครับที่เบอร์โทรครับศูนย์แปดเก้าครับแปดสี่สามแปดเก้าเก้าเก้าครับ
ครับ
โทรมาบ่รับสายที่ใต้ทำอยู่กับสิโทรกลับได้ครับพี่น้องครับ
<laughs>
ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่โทรมาบ่ได้รับสาย
ครับ
ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีคร
ครั
บขอบัคุณครับพี่ยุทธครับ
บสวัสดีครับพี่ทนครับผมครับ